Dominik Szoboszlai เป็นนักฟุตบอลชาวฮังการีที่ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และทีมชาติฮังการีโดยมีตำแหน่งหลักเป็นกองกลางตัวรุกหรือปีก เกิด 25 ตุลาคม คศ 2000 ที่ซาเคสเฟเฮอร์วา ฮังการี สูง 186 เซนติเมตร ตำแหน่งกองกลางตัวรุก ปีก เส้นทางค้าแข้ง Szoboszlai เริ่มสร้างชื่อเสียงในฐานะดาวรุ่งพรสวรรค์สูงที่เรดบูลซาบวกเขามีบทบาทสำคัญในการช่วยทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาออสเตรียและบอลถ้วยในประเทศหลายสมัย ช่วงที่อยู่กับซาบวกเขาโดดเด่น ด้วยการทำประตูจากลูกตั้งเตะและความสามารถในการจ่ายบอลที่แม่นยำ Szoboszlai ย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกากับแอร์เบไลซิกในปี 2021 ด้วยค่าตัวประมาณ 20 ล้านยูโร เขายังคงแสดงผลงานที่น่าประทับใจในลีกเยอรมัน โดยมีส่วนร่วมในเกมรุกทั้งการยิงประตูและแอสซิสต์ ในเดือนกรกฎาคม 2023 Szoboszlai ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวราว 60 ล้านปอนด์ เขาได้รับเสื้อหมายเลข 8 ซึ่งเป็นหมายเลขตำนานของสตีเวน เจอราร์ด Szoboszlai มีบทบาทสำคัญในเกมแดนกลางของลิเวอร์พูลด้วยความสามารถในการสร้างสรรค์เกม ยิงไกล และความขยันในเกมรับ ทีมชาติฮังการี Szoboszlai เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของทีมชาติฮังการี โดยเขาได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมตั้งแต่อายุยังน้อย เขามีบทบาทสำคัญในการนำฮังการีเข้าสู่การแข่งขันรายการสำคัญเช่นยูโร 2020 สไตล์การเล่น โดดเด่นเรื่องการจ่ายบอล การยิงไกล และลูกตั้งเตะ มีวิสัยทัศน์การเล่นที่ดีเยี่ยมพร้อมความสามารถในการเล่นทั้งเกมรุกและรับ Szoboszlai กำลังได้รับการจับตามองว่าอาจกลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ระดับโลกในอนาคตจากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขากับลิเวอร์พูลและทีมชาติฮังการี